ผมชื่อโต๊ดครับตั้งแต่เด็กชอบเล่นเกมมากครับ เพราะว่าผม เล่นเกม ผมสามารถเป็นฮีโร่ที่เก่งสู้ใครก็ได้ อย่างว่าคนละคนกับในชีวิตจริงเลยล่ะ
แม่บอกว่าไง บอกให้มึงทำอะไรในบ้านทำไมมึงไม่ยอมทำ มึงมานั่งเล่นคอมอย่างเงี้ยทั้งวันน่ะ
แม่ไม่เข้าใจอะไรผมหรอก แม่ไม่เข้าใจหรอกผมเลย ผมอยู่ในเกมอ่ะ ผมจะทำอะไรก็ได้ ผมเป็นฮีโร่
น้องมาทำอะไรที่นี่มืดๆคนเดียวเนี่ย ทะเลาะกับพ่อแม่มาใช่ไหมเนี่ย น้องเอานี่ไปเนี่ย มันทำให้น้องรู้สึกดีขึ้น
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย นี่หลุดมาในโลกของเกมเหรอ
ข้าคือไอ เจอพลังข้าหน่อยเป็นไง
ไอซ์บาส
อย่าแล้ว
บอกนี่มันลดเลือดแล้วด้วย ติดสถานะด้วยเนี่ย โอ้ทำไงดี จะมาตายที่นี่ไม่ได้เอาสติไว้ เดี๋ยวนะ นี่มัน โลกของเกมนี่แปลว่าอาวุธประจำกายเรา ต้องมี ตั้งสติไว้ตั้งสติไว้ นี่มัน ดัสติ
คิดว่าแกได้อาวุธใหม่มาจะสู้ข้าได้เหรอเอาพลังข้าไปกิน
น้อยแน่บังอาจจัดการลูกน้องข้าได้งั้นลองเจอลูกน้องข้าคนนี้หน่อยเป็นไง
Round two. Fight!
นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
ฉันจะฆ่าแก เจอนี่หน่อยเป็นไง
เออโอ้แม่งอารมณ์ดียังเลยโอ้
สู้ๆนะคะพี่ชาย
สู้ๆเว้ยเพื่อนโต๊ด
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ นั่นไง ติดสถานะภาพหลอนด้วย โอ้เลือดลดด้วยเนี่ย แย่แล้ว นี่มัน โลกแห่งมิตรภาพ
น้อยแน่ บังอาจทำลูกน้องฉันได้ ฉันต้องลงมือเองแล้วสินะ
Final round. Fight!
แกจะต้องตาย
แกสินะบอสตัวสุดท้าย
แกไม่มีทางชนะฉันได้หรอก แกไม่มีทางชนะฉันได้หรอกเพราะฉันก็คือแก แกไม่มีทางชนะฉันได้หรอก
โต๊ดไม่เป็นไรลูก คราวหน้าเอาใหม่ได้ อะไรที่มันพลาดไปแล้วก็พลาดไป หนูต้องเริ่มต้นใหม่เหมือนกับที่แม่ทำอยู่ทุกวันนี้ให้หนู
ตายซะ เฮ้ย ทำไมHP แกถึงเพิ่มขึ้น
ฉันยังตายไม่ได้ ยังมีครอบครัวและเพื่อนพ้องที่รอฉันอยู่ มาตัดสินในด่านกันดีกว่า ตัวฉันอีกคน
ตื่นได้แล้วโต๊ด แม่ทำอาหารเสร็จแล้ว ตามพ่อมาแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ได้ โดยไม่ต้องพึ่งยาเสพติด แค่เราชนะใจตัวเองได้ก็พอแล้ว